<laughs> อาตมาแก่มากแล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อย อย่าถือสานะ อืม อืม
หลวงตา ศิษย์คนนี้ เลวเกินกว่าจะเข้าไปกราบหลวงตาใกล้ๆ ไม่อาจทำตามคำสั่งสอนของหลวงตาได้จริงๆ ผมไม่สามารถให้อภัยศักดาได้